ถ้าตอนนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังเครียดเพราะปัญหาหนี้สินจนทำให้นอนไม่หลับ ถ้าตอนนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังเครียดเพราะว่ารายรับของคุณมันไม่พอกับรายจ่าย และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบงานบางอย่าง แต่ถ้างานงานนี้สามารถทำให้คุณหายเครียด แล้วก็รอดจากปัญหาที่คุณกำลังเจอได้ คุณจะฟังคลิปนี้ให้จบไหมคะ สถานการณ์แบบนี้บอกเลยค่ะว่าเครียดเหมือนกันทุกสถาบันแน่นอนนะคะ ไหนจะค่าน้ำมันที่สูงขึ้นทุกวันทุกวัน แล้วก็ยังมีในเรื่องราวของค่าอาหาร ค่าครองชีพ ค่าของใช้อุปโภคบริโภคต่างๆ พากันตบเท้าขึ้นราคา เราเจอปัญหาแบบนี้ ตอนนี้คิดหาวิธีแก้ไขกันยังไงคะ แล้วก็วางแผนรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกันหรือยังคะ สวัสดีค่ะ วัฒนาวัฒนาวงศ์หลายๆ คนรู้จักกันในนามโค้ชพี่น้องอินดีมไฟป่า ปัจจุบันน้องเป็นนักธุรกิจของบริษัทอินดีมกรุ๊ปจำกัดค่ะ อดีตน้องเคยเป็นเจ้าของร้านดอกไม้อยู่จังหวัดระยองค่ะ น้องทำธุรกิจนะคะ เป็นคนหนึ่งที่ขยันมาก ทำทุกอย่างเลย ขยันมา ยี่สิบสอง ปี เป็นหนี้รวมๆกันแล้วเกือบ สิบ ล้านค่ะ คนอะไรขยันจริงเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่เกือบโดนฟ้องล้มละลายค่ะ แต่น้องนะคะโชคดีมากค่ะที่ได้มาเจอกับธุรกิจอินดีมก่อนนะคะ จึงทำให้น้องสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ในวันที่น้องจะเริ่มต้นทำธุรกิจนี้นะคะ น้องก็เป็นคนหนึ่งที่ชีวิตติดลบ ไม่มีเงินติดบ้าน ไม่มีเงินติดตัว ในวันที่ต้องการทำธุรกิจนี้อย่างจริงจัง น้องจำเป็นค่ะ ที่จะต้องเริ่มให้เร็ว น้องจึงไปขอยืมเงินคนอื่น เพื่อมาเริ่มต้นในการทำธุรกิจนี้ให้ได้ เอาละค่ะ ได้ยินเสียงน้องกันแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเจอหน้าน้องกันหน่อยละกัน ได้ยินแต่เสียงเจี้ยวแจ้วตอนนี้มาเจอตัวเป็นๆกันแล้วนะคะ หลายๆคนมักจะถามน้องว่าธุรกิจอินดีมคืออะไร ธุรกิจอินดีมก็คือธุรกิจเครือข่ายผู้บริโภคสมัยใหม่ ที่มีความหลากหลายทางด้านสินค้าและงานบริการ รวมถึงความครบวงจรในธุรกิจต่างๆ มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ค่ะ โดยที่นะคะธุรกิจอินดีมเป็นธุรกิจที่ตอบทุกโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคเลยค่ะ แล้วนอกจากนั้นยังไม่พอยังเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ความต้องการของคนที่กำลังหาอาชีพที่สองที่จะสามารถทำร่วมกับงานประจำได้ค่ะ โดยที่ธุรกิจของเรานะคะ แม้จะไม่มีเวลาก็ทำได้ คุณจะทำอาชีพอะไร คุณก็ทำงานนี้ได้ คุณไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ คุณก็สามารถทำงานนี้ได้ ที่สำคัญธุรกิจนี้ทำได้ทุกที่ทุกเวลาเพียงคุณมีมือถือเพียงเครื่องเดียว และมีสัญญาณเน็ตดีๆ คุณก็สามารถทำงานนี้ได้ ธุรกิจอินดีมจึงเป็นที่สนใจแล้วก็มีคนนะคะ พากันเข้ามาสมัครทำธุรกิจกันเยอะแยะมากมาย แล้วที่สำคัญนะคะ ธุรกิจอินดีมเป็นธุรกิจที่ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้รับการตรวจสอบและยอมรับนะคะ จากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณหรือใครๆนะคะ หรือท่านที่กำลังดูอยู่ วันนี้ถ้าต้องการทำธุรกิจอินดีมคุณมาลุยที่นี่ได้อย่างสบายใจเลยค่ะ เพราะธุรกิจของเรานำพาคุณก้าวสู่ความสำเร็จได้ค่ะ โดยที่เรานะคะมีคุณก้องอัครรัตน์นิติพลเจ้าของรายการและพิธีกรรายการอายุน้อยร้อยล้าน ซึ่งเผยแพร่ทางช่อง Workpoint เป็นประธานบริษัทอินดีมกรุ๊ปจำกัดค่ะ ซึ่งตัวคุณก้องเองนะคะเป็นคนในสื่อค่ะ คุณก้องเป็นนักธุรกิจระดับแนวหน้าของเมืองไทยที่ได้รับความเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจ แล้วก็ยังเป็นที่ยอมรับในแวดวงสังคมนักธุรกิจระดับแนวหน้าของประเทศด้วยค่ะ จึงทำให้เจ้าของธุรกิจระดับมหาชนต่างๆนะคะ เขาพร้อมที่จะให้การสนับสนุน แล้วร่วมมือจับมือทำธุรกิจกับอินดีมค่ะ นี่แหละค่ะมันเป็นความประทับใจหนึ่งเลยที่ตัวน้องนะคะ ดีใจมากๆค่ะ ได้มาจับมือทำงานกับคุณก้อง และถ้าน้องเป็นคนหนึ่งที่ไม่เชื่อมั่นหรือว่าไม่เคยชอบคุณก้องมาก่อนนะคะ ตัวน้องเองคงไม่ได้ทำธุรกิจอินดีมแน่นอนค่ะ เพราะว่าน้องเป็นอีกหนึ่งคนค่ะ บนโลกนี้ที่ไม่เคยชอบธุรกิจเครือข่ายผู้บริโภคมาก่อนเลย ต่อต้านแถมแอนตี้ด้วยนะคะ แต่คราวนี้ค่ะ ด้วยความที่เชื่อมั่นในตัวคุณก้อง เลยทำให้น้องตัดสินใจค่ะ เข้ามาศึกษาอยากรู้จังว่าทำไมคนในอินดีมเขาถึงทำรายได้กัน แล้วเขาทำรายได้กันจริงหรอนะคะ หลังจากที่เปิดใจพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ศึกษาและลงมือทำบอกเลยค่ะว่าทุกท่านคะที่อินดีมอะค่ะเขาทำให้คนประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าเขามีสูตรสำเร็จในการทำงานค่ะ ตัวน้องเองก็มีรายได้จากสูตรสำเร็จนี้เช่นเดียวกัน หลายๆ คนอยากจะรู้แล้วใช่ไหมว่าสูตรสำเร็จนั้นคืออะไร ก่อนจะไปดูสูตรสำเร็จนะคะ น้องจะบอกว่าเรานะคะ มาฟังข้อนี้ก่อนน้องบอกเลยว่ามันสำคัญจริงๆ ถ้าใครกำลังต้องการเงินด่วนต้องการเงินเร็วๆ เหมือนกับที่น้องเคยผ่านมานะคะ มาดูข้อมูลตรงนี้เลยค่ะว่าทำไมอินดีมจึงน่าทำ เพราะอินดีมน่าทำจึงทำให้มีคนหลั่งไหลเข้ามาทำธุรกิจอินดีมกันมากมาย แล้วทำไมอินดีมถึงน่าทำเรามาดูกันค่ะ ธุรกิจอินดีมเป็นธุรกิจที่สามารถทำเงินได้มาก อ้าวเราจะทำงานทั้งทีไหนๆก็จะต้องเหนื่อย เหนื่อยเหมือนกันอยู่แล้ว แต่ถ้าทำเงินได้น้อย มันไม่พอใช้ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นไหนๆก็ต้องเหนื่อยนะคะ แต่มาทำอินดีมแล้วได้เงินมากมันคุ้มค่ากว่าจริงไหมคะ ทำอินดีมสามารถได้เงินเร็วนะคะ บางคนบอกว่าไปทำงานอื่นได้เงินดีกว่า แต่กว่าจะได้เงินนะคะ เงินออกช้า มันไม่ทันใช้เจ้าหนี้เขาไม่รอนะคะ ดังนั้นธุรกิจอินดีมนะคะ ได้เงินมาก ได้เงินเร็ว เห็นไหมคะ ตอบโจทย์ความต้องการแก้ไขปัญหาให้กับพวกเราได้ทำให้พวกเราสามารถนำเงินตรงนี้ค่ะ ไปปลดหนี้ได้เร็วได้ทันเวลา แล้วหลายๆคนนะคะ พอทำธุรกิจอินดีมแล้ว จนมีรายได้เสถียรหรือบางท่านนะคะ ก้าวไปสู่ความสำเร็จเลย อินดีมยังสามารถทำให้เรานะคะได้เงินนานอีกด้วยนะคะแล้วยังสามารถส่งต่อธุรกิจนี้ไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานได้อีกนะคะนี่แหละค่ะคือสิ่งสำคัญสิ่งจำเป็นของพวกเราเลยใช่ไหมคะเพราะเราต้องการเงินมากเงินไวแล้วก็เงินนานๆเพื่อจะมาแก้ไขปัญหาชีวิตของเราที่เรากำลังเจอกันอยู่ในตอนนี้จริงไหมคะถึงเวลาของการรู้สูตรสำเร็จของคนอินดีมแล้วค่ะคนอินดีมเขาทำตามสูตรนี้เขาถึงมีรายได้กันค่ะนั่นก็คือสูตรเริ่ม ทำและตามค่ะนะคะซึ่งเริ่มเริ่มที่ใครมาดูกันค่ะการเริ่มไม่ต้องเริ่มที่ใครค่ะเริ่มที่ตัวเราตัวเราอยากมีรายได้ที่นี่เราก็ต้องพาตัวเองมาอยู่ที่นี่ให้ได้ก่อนถูกต้องไหมคะเริ่มให้ได้อย่ามีข้ออ้างค่ะด้วยการบริโภคสินค้าตามความพร้อมของคุณค่ะไม่ว่าจะเป็นราคา สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทก็ได้หรือคุณจะไปซื้อสินค้าอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งได้ปริมาณสินค้าเยอะกว่าก็คือ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทก็ได้ค่ะซึ่งสองกลุ่มสินค้านี้นะคะเป็นกลุ่มที่มีความแตกต่างกันตรงเรื่องของรายได้ด้วยนะคะ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยคุณมาทำธุรกิจที่นี่คุณจะได้รับรายได้สูงสุดต่อวันไม่เกิน ห้าพันสองร้อย ค่ะถ้าเป็นกลุ่ม สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทคุณจะสามารถสร้างรายได้สูงสุดจากธุรกิจอินดีมต่อวันนะคะไม่เกิน สี่หมื่น บาทค่ะตามกฎหมายกำหนดฉะนั้นนะคะข้อนี้เป็นข้อสำคัญเลยถ้าหากว่าคุณอยากมีรายได้จากที่นี่คุณต้องพาตัวเองมาเริ่มให้ได้เพราะถ้าคุณเริ่มไม่ได้ข้อทำกับข้อตามคุณไม่ได้ทำแน่นอนถูกต้องไหมคะเอาละค่ะมาดูวิธีการที่สองนะคะก็คือการทำทำคืออะไรนะคะทำก็คือการประชาสัมพันธ์ธุรกิจของเราเนี่ยแหละค่ะออกไปตามช่องทางต่างๆเลยตามความถนัดไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์หรือจะทำตามสถานการณ์ที่เรากำลังเจออยู่นะคะเจอสถานการณ์แบบไหนเราก็ปรับเปลี่ยนนะคะธุรกิจของเรายืดหยุ่นได้ค่ะแล้วคุณจะประชาสัมพันธ์กี่คนก็ได้แต่อย่างน้อยเราขอให้คุณแนะนำหรือประชาสัมพันธ์คนให้ได้อย่างน้อยสองคนโอเคไหมคะแค่สองคนเท่านั้นเป็นอย่างน้อยนะคะจากนั้นคุณก็มาทำข้อที่สามต่อเลยค่ะก็คือการตามการตามก็คือการดูแลติดตามคนสองคนของคุณเนี่ยค่ะให้เขาทำตามสูตรเริ่มทำตามจนครบทั้งสามข้อเพียงเท่านี้ค่ะคุณก็สามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจอินดีมได้แล้ว จากสูตรสำเร็จเริ่มทำตามของเราจะทำให้คุณมีเงินได้ยังไงเรามาดูที่โบนัส cycle ของเราเลยค่ะซึ่งโบนัสข้อนี้นะคะจะทำให้คุณมีเงินมากและทำให้คุณมีเงินเร็วค่ะด้วยสูตรเริ่มเริ่มคือการที่คุณนะคะพาตัวเองเข้ามาในธุรกิจอินดีมให้ได้โดยการบริโภคสินค้าไม่ว่าจะราคา สามพัน สามร้อยห้าสิบ บาทก็ได้ หรือ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทก็ได้ ถ้าคุณเริ่มได้เพียงเท่านี้ค่ะ ข้อแรกคุณทำเสร็จแล้วค่ะ สมมุติว่าคุณสมัครมาที่ไซส์ แอล พี ในราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท คุณจะสามารถสร้างรายได้สูงสุดต่อวันไม่เกิน สี่หมื่น บาทค่ะ ต่อจากนั้นคุณไปทำหัวข้อที่สองค่ะ การทำก็คือการประชาสัมพันธ์บอกต่อในทุกช่องทางในทุกรูปแบบตามความถนัดของคุณเลยนะคะ แล้วจะประชาสัมพันธ์กี่คนก็ได้ ที่อินดีมบอกว่าอย่างน้อยๆขอให้คุณได้สองคนค่ะ ถ้าคุณประชาสัมพันธ์คนมาได้สองคน สมมุติว่าเขาสมัครมาที่ไซส์ แอล พี เหมือนกับคุณเลย หัวข้อที่สองคุณทำเสร็จแล้วค่ะ แล้วในหัวข้อนี้นะคะ จะทำให้คุณมีรายได้ สี่พัน บาทเกิดขึ้นค่ะ จากนั้นคุณไปทำหัวข้อที่สามต่อเลยก็คือการตาม การตามคือการดูแลคนสองคนของคุณให้ทำตามสูตรของเราเริ่มทำตาม ตอนนี้เขาเริ่มได้แล้วนะคะ ต่อไปเราไปตามให้เขาทำค่ะ เมื่อเขาประชาสัมพันธ์ได้คนสองคนมาเหมือนกับคุณเลยนะคะ เขาทั้งสองคนก็จะมีรายได้เกิดขึ้นคนละ สี่พัน บาทค่ะ ในขณะเดียวกันคุณก็จะมีรายได้เกิดขึ้นด้วยจาก สอง แอล พี ข้างซ้ายและ สอง แอล พี ข้างขวา ทำให้คุณมีรายได้ในชั้นที่สอง แปดพัน บาทค่ะ งานของคุณยังไม่เสร็จนะคะ คุณตามให้เขาเริ่มได้แล้ว คุณตามให้เขาทำได้แล้ว ต่อไปค่ะ คุณตามให้เขาไปตามคนสองคนของเขา ให้ทำตามสูตรสำเร็จของเรา เริ่มทำตาม เมื่อเขาทำผังองค์กรก็จะเกิดขึ้นในรูปแบบนี้ค่ะ คนที่ทำเขาก็จะเกิดรายได้คนละ สี่พัน บาท เหมือนกันทุกคนเลยเห็นไหมคะ คนที่ตามก็คือคนสองคนของเราค่ะ เขาก็จะเกิดรายได้คนละ แปดพัน บาท เหมือนที่เราเคยผ่านมาเลยค่ะ แล้วตัวคุณล่ะคะ จะได้อะไรนะคะ สี่ แอล พี ที่เกิดขึ้นข้างซ้าย และ สี่ แอล พี ที่เกิดขึ้นข้างขวา จะทำให้คุณมีรายได้ในชั้นที่สามค่ะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ น้องขีดเส้นแดงให้กับคุณเลยค่ะ คุณเสร็จงานแล้วค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณเริ่มทำตามครบเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาแล้วคราวนี้คุณจะมีรายได้ได้ยังไงอ่ะ ในเมื่อคุณไม่ทำงาน ก็ทุกคนที่คุณส่งต่อระบบให้เขานะคะ นะคะ ก็คือสูตรเริ่มทำตามทุกคนจะรับผิดชอบทำตามสูตรนี้นะคะ พอทุกคนทำตามสูตรนี้ ชั้นที่สี่ก็จะเกิดขึ้น คุณจะมีรายได้จากการที่คุณไม่ได้ทำงานค่ะ ขึ้นมา สามหมื่นสองพัน บาทค่ะ และในชั้นที่ห้าที่จะเกิดขึ้น คุณจะมีรายได้เกิดขึ้นมา หกหมื่นสี่พัน บาทค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ อินดีมเป็นธุรกิจที่ทำงานตามกฎหมายอยู่ภายใต้กฎหมายกำหนด คุณเริ่มต้นที่ไซส์ แอล พี ที่สามารถสร้างรายได้สูงสุดต่อวันไม่เกิน สี่หมื่น บาท ฉะนั้นตั้งแต่ในชั้นที่ ห้า เป็นต้นไปเลยค่ะ ลึกลงไป Infinity คุณจะรับรายได้สูงสุดไม่เกิน สี่หมื่น บาทค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นการจ่ายลึกลงไปแบบไม่จำกัดชั้นลึกเลย เป็นยังไงคะ ตอนนี้อินดีมทำให้คุณได้เงินมาก แล้วที่สำคัญก็ทำให้คุณได้เงินเร็ว เพราะรายได้ข้อนี้เข้าบัญชีคุณในทุกวันศุกร์เลยค่ะ อินดีมสามารถแก้ปัญหาการเงินให้กับคุณได้แล้วเห็นไหมคะ เพียงแค่คุณทำตามสูตรเริ่มทำตามให้ได้ แล้วคุณนะคะจะมีชีวิตอิสรภาพ มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตนะคะ รวมถึงนะคะ คุณอยากทำอะไร อยากจะแก้ปัญหาเรื่องลูก ส่งลูกเรียนโรงเรียนดีๆนะคะ อยากมีค่ารักษาพยาบาลให้พ่อให้แม่ ดูแลท่านให้มีความสุข คุณสามารถทำได้เลยค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นระบบการส่งต่อที่ทำให้คนอินดีมสามารถปลดหนี้ได้ แล้วคุณก็เป็นหนึ่งคนค่ะ ถ้าคุณทำตามนี้ คุณสามารถหลุดพ้นจากปัญหาที่คุณเจอได้อย่างแน่นอนค่ะ น้องค่ะ เป็นคนหนึ่งที่เดาใจคุณถูกแน่ๆในหัวข้อนี้ คุณอาจจะคิดว่า แล้วถ้าหากว่าคุณสมัครเข้ามาแล้ว แต่คุณยังไม่สามารถประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ได้คนอย่างน้อยสองคนให้ได้เนี่ย แล้วคุณจะเกิดรายได้ยังไง จริงไหมคะ อ่า เพราะว่าน้องเองค่ะ ถามว่าทำไมถึงเดาได้ ก็เพราะน้องเองก็เคยเป็นแบบนั้นค่ะ เอาละค่ะ มาดูโครงสร้างของบริษัทอินดีมกันดีกว่าค่ะ โครงสร้างของเราเป็นแบบไบนารี่หนึ่งคนจะมีสองสายงานเท่านั้นก็คือฝั่งซ้ายและฝั่งขวาค่ะ ถ้าหากว่าคุณสมัครเข้ามาแล้ว แต่ตัวคุณยังไม่สามารถประชาสัมพันธ์แนะนำคนได้นะคะ แต่คนที่อยู่สูงไปกว่าคุณนะคะ หลายๆคนละค่ะ บอกได้เลยว่าเขาประชาสัมพันธ์ได้คนครบเรียบร้อยแล้วค่ะ สองคน ฉะนั้นคนที่สามเป็นต้นไปค่ะ ที่เขาประชาสัมพันธ์ได้ เขาจะวางลงล่างแบบนี้กันค่ะ นี่แหละค่ะ คุณไม่ต้องกังวลเลยว่า ตัวคุณเองจะไม่มีคนใต้สายงาน เพราะว่าคุณจะรับสมัครใครไม่ได้ ไม่ต้องกังวลเลย แล้วถ้าสายงานของคุณตรงนี้ เขาเกิดการแตกตัว ก็จะเกิดการแตกตัวในรูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ คุณก็คงจะสงสัย แล้วมันเกี่ยวอะไร ก็ในเมื่อมีแต่คนเข้ามา แต่คุณไม่ได้โบนัสไซเคิล แล้วคุณจะเกิดเงินได้ยังไง จริงไหมคะ นี่แหละค่ะ น้องอยากจะพาคุณมาดูหัวข้อนี้เลย เพราะว่าหัวข้อนี้นะคะ สอดคล้องกับความกังวลของคุณ แล้วก็สามารถตอบความกังวลของคุณได้เลยค่ะ โบนัสข้อนี้นะคะ เป็นโบนัสที่สำคัญมาก แล้วก็เป็นโบนัสที่คนอินดีมชอบมากค่ะ หลังจากที่คุณนะคะ เกิดรายได้มาก เกิดรายได้ไวแล้ว เราก็อยากมีรายได้นานๆ ถูกต้องไหมคะ ซึ่งโบนัสข้อนี้ล่ะค่ะ ซื้อซ้ำทำกำไร หยุดทำก็มีรายได้ค่ะ จะเป็นโบนัสที่ทำให้คุณมีรายได้นานๆ และสามารถส่งต่อไปยังลูกและหลานของคุณได้ด้วยนะคะ เราเรียกกันว่าโบนัส Passive Income ก็ได้นะคะ ซึ่งโบนัสข้อนี้เกิดจากอะไร ปกติแล้วการที่คุณจะรับรายได้ทุกช่องทางของอินดีมค่ะ อินดีมมีเงื่อนไขเพียงข้อเดียวค่ะ เพียงคุณนะคะ เป็นลูกค้าประจำ ซื้อสินค้าของอินดีมบริโภคเพียงเดือนละขั้นต่ำ สองร้อย พี วี หรือประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้น ก็จะสามารถรับรายได้ทุกช่องทางของอินดีมได้ คราวนี้คุณก็จะงงจริงไหม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผังองค์กรเมื่อกี้ล่ะ แล้วจะทำให้คุณเกิดรายได้ได้ยังไงล่ะ เรามาดูตรงนี้กันนะคะ ในเมื่อคุณเป็นลูกค้าประจำของอินดีมค่ะนะคะ คุณเป็นลูกค้าประจำแล้วคุณซื้อขั้นต่ำ สองร้อย พี วี แล้วคนใต้องค์กรที่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าคนที่มาอยู่ใต้องค์กรของคุณ คุณจะไม่ได้เป็นผู้แนะนำค่ะ แต่ว่าเขาอยู่ใต้องค์กรของคุณ แล้วเขาก็ซื้อกินซื้อใช้ขั้นต่ำตั้งแต่ สองร้อย พี วี ขึ้นไปนะคะ บริษัทอินดีมมีโบนัสข้อนี้ให้กับคุณค่ะ ถ้าคุณซื้อ สองร้อย พี วี แล้วคนใต้องค์กรของคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้แนะนำ เขาก็ซื้อกินซื้อใช้ สองร้อย พี วี หรือ หกร้อย พี วี หรือ หนึ่งพัน พี วี ก็ตาม บริษัทจ่ายให้ตั้งแต่คนแรกเลยค่ะนะคะ หัวละ ยี่สิบ บาท จ่ายให้ใคร จ่ายให้คุณค่ะ วันนี้นะคะ น้องจะสมมุติให้คุณดูค่ะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้คุณมีคนใต้องค์กรของคุณ หนึ่งพัน คนนะคะ แล้วตัวคุณก็ซื้อกินซื้อใช้ สองร้อย พี วี แล้วสมาชิกของคุณที่อยู่ใต้อะค่ะ ที่คุณไม่ได้แนะนำหรือที่คุณแนะนำเองก็แล้วแต่ เขาก็ซื้อกินซื้อใช้ สองร้อย พี วี หรือ หกร้อย พี วี หรือ หนึ่งพัน พี วี บริษัทจ่ายให้คุณหัวละ ยี่สิบ บาท เท่ากับว่ารายได้ข้อนี้นะคะ ในเดือนนั้นของคุณ คุณจะมีรายได้ขั้นต่ำค่ะ สองหมื่น บาท จากนั้นสมมุติว่าคุณอาจจะซื้อกินซื้อใช้มากกว่านั้นล่ะ เดือนต่อไปคุณอาจจะซื้อกินซื้อใช้ไปจนถึง หกร้อย พี วี ค่ะ แต่คนในองค์กรของคุณ ใต้องค์กรของคุณ เขาอาจจะมีบางคนซื้อกินซื้อใช้ สองร้อย พี วี บริษัทจ่ายให้ค่ะ จ่ายให้ จ่ายให้ใคร จ่ายให้คุณนั่นแหละค่ะ ก็คือจ่ายให้คุณหัวละ สี่สิบ บาท แต่ใครที่ซื้อกินซื้อใช้เท่ากับคุณนะคะ ก็คือ หกร้อย พี วี ชนกันกับคุณ หรือซื้อมากกว่าคุณก็คือซื้อถึง หนึ่งพัน พี วี บริษัทจ่ายให้คุณค่ะ หัวละ หกสิบ บาท รายได้ข้อนี้ในเดือนนั้นของคุณนะคะ ขั้นต่ำก็คือ สี่หมื่น บาท และสูงสุดถึง หกหมื่น บาทค่ะ แล้วถ้าหากว่าเดือนไหนล่ะ บังเอิญเดือนนั้นเดือนนี้ ซื้อไปซื้อมาซื้อถึง หนึ่งพัน พี วี ใครซื้อ คุณซื้อนะคะ คุณซื้อถึง หนึ่งพัน พี วี แต่สมาชิกใต้องค์กรของคุณ อาจจะมีใครซื้อ สองร้อย พี วี บริษัทยังจ่ายให้คุณค่ะ หัวละ สี่สิบ บาทเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าใครนะคะ ซื้อถึง หกร้อย พี วี หรือซื้อเท่ากับคุณเลย หนึ่งพัน พี วี บริษัทเปลี่ยนรายได้ให้กับคุณค่ะ เป็นหัวละ หนึ่งร้อย บาท ดังนั้นในเดือนนั้นค่ะ คุณจะมีรายได้ขั้นต่ำที่ สี่หมื่น บาท และสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท ซึ่งรายได้ข้อนี้นะคะโตข้างเดียวก็มีรายได้ค่ะ เหมือนผังองค์กรเมื่อกี้ไงคะ ที่น้องพาคุณไปดูว่าถ้าสมมุติคุณสมัครเข้ามา แต่คุณไม่สามารถ ประชาสัมพันธ์นะคะ ได้คนสองคน คุณจะมีรายได้เกิดขึ้นไหม คุณจะมีรายได้ตามข้อนี้เลยค่ะนะคะ โตข้างเดียวก็มีรายได้ ซึ่งน้องมีตัวอย่างค่ะนะคะ ตัวอย่างก็คือป้าเบียน ป้าเบียนนะคะ สมัครเข้ามา ป้าเบียนทำงานไม่เป็นค่ะ ไม่ได้สมัครเข้ามาเพื่อทำงานป้าเบียนสมัครเข้ามาเพื่อมาซื้ออาหารเสริมไปดูแลสุขภาพค่ะ ตัวป้าเบียนเองนะคะ มีผังองค์กรแบบโตข้างเดียวค่ะ ก็คือรูปแรกนะคะ ก็คือเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ นี่แหละค่ะ ในเดือนธันวาคม เดี๋ยวน้องแหวกให้ดูนะคะ ในเดือนธันวาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ป้าเบียนมีรายได้ เจ็ดพันแปดร้อย บาท จากคนใต้องค์กร หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คนซื้อกินซื้อใช้ เห็นไหมคะ นี่คือรายได้แบบโตข้างเดียวก็มีรายได้ค่ะ คุณนะคะ จะไม่จน พูดง่ายๆ แก่ไปไม่จน เพียงคุณเป็นผู้บริโภคของบริษัทอินดีม ซื้อกินซื้อใช้ก็มีรายได้แบบนี้ ชอบไหมล่ะคะ ไหนๆนะคะ คุณก็ซื้อกินซื้อใช้ สองร้อย พี วี เป็นอย่างต่ำ เพื่อรักษารายได้ทุกช่องทางที่คุณจะได้จากอินดีมใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ น้องขอเล่าอีกหนึ่งโปรโมชั่นละกัน ซึ่งคุณนะคะไม่ต้องไปซื้อซ้ำเพิ่ม เพราะว่าคุณซื้อกินซื้อใช้แล้ว สองร้อย พี วี นะคะ โปรโมชั่นนี้เขาเรียกกันว่าโปรโมชั่นลุ้นหวยค่ะ เป็นออเซลเลขท้าย สาม ตัวรหัสสมาชิก ซึ่งบริษัทอินดีมนะคะ ยอดขายในเดือนนั้นได้เท่าไหร่ไม่รู้แหละนะคะ บริษัทอินดีมจะดึงยอดขายออกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วแบ่งจ่ายออกเป็น สอง รอบนะคะ รอบแรกก็คือรอบวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า แบ่งจ่ายให้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และรอบที่ สอง ก็คือ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด แบ่งจ่ายให้อีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายให้ใคร จ่ายให้กับสมาชิกค่ะ ที่ซื้อกินซื้อใช้ขั้นต่ำ สองร้อย พี วี แล้วถ้าหากว่าเลขรหัสสมาชิก สาม ตัวหลังของของเรานะคะ ของคุณนะคะ ไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง คุณนะคะ ได้มีชื่อค่ะ ไปหารออเซลในแต่ละรอบนะคะ แบบนี้สุดยอดไหมคะ และนี่นะคะก็คือผลลัพธ์จากการทำงานด้วยสูตรสำเร็จของคนอินดีมเพียงสูตรเดียวเท่านั้นนั่นก็คือสูตรเริ่มทำตามค่ะ จริงๆแล้วนะคะ นอกจาก สาม ช่องทางที่คุณได้ฟังไปแล้ว อินดีมยังมีประมาณ สิบแปด ช่องทางเลยนะคะ ที่จะทำให้คุณสร้างรายได้ มีเงินมาก มีเงินเร็ว แล้วก็มีเงินนานๆ ซึ่งคุณสามารถนำเงินตรงนี้ค่ะ ไปแก้ไขปัญหาของคุณได้แล้วค่ะ แต่ในตอนนี้นะคะ คุณจะแก้ไขปัญหานี้ได้ คุณต้องเริ่มให้ได้ก่อน คุณต้องมีไซส์ธุรกิจอยู่ในใจคุณแล้วใช่ไหมคะ ว่าคุณอยากจะเริ่มที่ไซส์ไหน จะเริ่มที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาท หรือ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท คุณต้องเริ่มให้ได้ คุณต้องตัดสินใจพาตัวคุณเองเข้ามาอยู่ที่นี่ให้ได้ ส่วนขั้นตอนในการทำและการตาม คุณไม่ต้องซีเรียสค่ะ ไม่ต้องกังวลเลย คุณจะมีเรานะคะ มีน้อง มีทีมงาน พาคุณทำงานนี้จนกว่าคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ หลายๆคนมักจะคิดเหมือนน้องแน่นอน เพราะน้องก็ผ่านกระบวนการคิดนั้นมาก่อนแล้วค่ะว่าสรุปแล้วขั้นตอนไหนยากที่สุดเนี่ย การหาคนสองคนเนี่ยมันยากที่สุดเลยใช่ไหม เอาจริงๆนะคะ ขั้นตอนที่ยากที่สุดค่ะ บอกได้เลยค่ะ คือการเริ่ม เพราะว่าถ้าคุณเริ่มไม่ได้ คุณไม่สามารถมาทำงานที่นี่ได้ คุณไม่สามารถมีเงินได้แน่นอน นี่แหละค่ะคือความยาก แต่การทำกับการตามคุณมีทีมงานอย่างที่น้องบอกค่ะ เขาจะพาคุณทำ วันนี้นะคะ ตัดสินใจดูคลิปนี้แล้ว ตัดสินใจเลยค่ะ ทักไปหาคนที่ส่งคลิปนี้ให้กับคุณ ไปบอกเขาเลยว่าคุณจะเริ่มต้นที่ไซส์ไหน แล้วนอกจากนั้นนะคะ เราจะพาคุณทำงานเอง ถ้าคุณอยากมีรายได้และอยากรอด อยากแก้ปัญหาของคุณให้ได้ อินดีมแก้ไขปัญหาให้คุณได้ค่ะ แต่คุณต้องเริ่มให้ได้ เริ่มให้ได้อย่ามีข้ออ้างนะคะ เจอกันที่อินดีมค่ะ สวัสดีค่ะ